สวัสดีค่ะ อิจิบังนิฮงโกะค่ะ กลับมาพบกันแล้วนะคะกับการเรียนภาษานอกห้องเรียนค่ะ วันนี้เรามาเรียนในส่วนของไวยากรณ์กันดีกว่าค่ะ ในภาษาญี่ปุ่นระดับกลางเนี่ยเราจะเรียนการทำ adjective อินะคะให้เป็นคำนาม โดยมันจะมีวิธีการ 2 วิธีการนะ นั่นก็คือการตัดอิแล้วก็เติมซะนะคะ หรือว่าตัดอิแล้วก็เติมมินั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็จะสับสนว่าการเปลี่ยนเป็นซะกับเปลี่ยนเป็นมิเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไง มันเปลี่ยนได้ทั้งคู่หรือเปล่า ศัพท์บางคำมันก็ได้ทั้งคู่นะ เคยเห็นทั้งสองคำเหมือนกัน แล้วพอเปลี่ยนเป็นซะกับเปลี่ยนเป็นมิเนี่ยความหมายมันต่างกันหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเราลองมาดูคำอธิบายกันนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ หลักการง่ายๆเนาะ adjective อิตัดอิแล้วก็เติมซะ กับ adjective อิตัดอิแล้วก็เติมมิค่ะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นซะเนี่ยดูง่ายๆเลยค่ะ คือสิ่งนั้นเนี่ยมันจะวัดได้หรือว่านับได้นะคะ ส่วน adjective อิที่ตัดอิเติมมิเนาะกลายเป็นคำนามเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่มันไปเป็นทางด้านความรู้สึก คือแบบว่าวัดเป็นปริมาณหรือนับไม่ได้ ทีนี้ก็อาจจะแบบว่ายังงงๆอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำศัพท์กันดีกว่าค่ะ อย่างเช่นคู่แรกนะคะทาโนชิซะกับทาโนชิมิสองคำนี้ ถ้าเกิดใครรู้ความหมายตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะเข้าใจเนาะมันความหมายมันต่างกันเลยทาโนชิสะเนี่ยมันแปลว่าความสนุก แต่ว่าทาโนชิมิเนี่ยมันอารมณ์เหมือนแปลว่าตั้งตารอเฝ้ารอที่จะได้ไปพบกับความสนุกนั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่าค่ะあなたは日本語の楽しさを私に教えてくれた。あなたは日本語の楽しさを私に教えてくれた。ก็จะแปลว่าคุณเนี่ยเป็นคนสอนความสนุกของภาษาญี่ปุ่นให้แก่ฉัน อันนี้ก็แปลได้ตรงตัวเลยเนาะทาโนชิสะคือความสนุกนั่นเอง ไม่ใช่ทาโนชิที่แปลว่าสนุกเฉยๆแล้ว อันนั้นเป็น adjective เนาะ ส่วนอีกข้อหนึ่งค่ะ料理は私の一番の楽しみです。料理は私の一番の楽しみです。อันนี้ก็จะแปลว่าอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่ฉันตั้งตารอมากที่สุดเลย ก็คำว่าทาโนชิมิมันก็ถือว่าเป็นคำนามเหมือนกันเนาะการแบบตั้งตารอบางสิ่งบางอย่าง ก็ความหมายจะต่างกับคำว่าความสนุกทาโนชิสะนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างอีกอันนึงค่ะ ฟุกาสะกับฟุกามิ ฟุไกแปลว่าลึกเนาะเป็น adjective พอเราเปลี่ยนซะก็จะกลายเป็นความลึก ฟุกามิก็เปลี่ยนเป็นความลึกเหมือนกัน แต่ว่าความหมายตรงนี้ต่างกันนะคะ ลองดูตัวอย่างประโยคค่ะそのプールの深さは1.5メートルです。そのプールの深さは1.5メートルです。ความลึกของสระนี้คือ 1.5 เมตรนะคะอันนี้ก็คือแปลตรงตัวเลยฟุคาสะแปลว่าความลึกนะคะ สามารถวัดได้เห็นไหมวัดได้ว่า 1.5 เมตรนั่นเอง ถัดมาค่ะอีกข้อหนึ่ง彼女の演技には深みがある。彼女の演技には深みがある。
อันนี้แปลว่าการแสดงของเธอเนี่ยมีความลึกซึ้ง คำว่าฟุคามิปุ๊บมันแปลว่าความลึกเหมือนกันอะแต่มันเป็นแบบในเชิงความรู้สึกเนาะความลึกซึ้งของการแสดงของความหมายของคำศัพท์อย่างเงี้ยก็ต่างกันตรงนี้นะคะอ่ะมาดูอีกข้อนึงแล้วกันค่ะข้อนี้เนี่ยสามารถเอาไปจดจำนำไปใช้ได้ในตอนที่แบบว่าสัมภาษณ์งานนี้เลยนะคือคำว่าซึโยสะกับซึโยมิมาจาก adjective อีกก็คือคำว่าซึโยยนั่นเองที่แปลว่าแข็งแรงแข็งแกร่งเนาะพอเป็นซึโยสะมันก็แปลว่าความแข็งความแรงอะไรเงี้ยได้เหมือนกันยกตัวอย่างค่ะจิชินโนซึโยสะวะชินโดนานะเดสจิชินโนซึโยสะวะชินโดนานะเดสแปลว่าความแรงของแผ่นดินไหวคือระดับ 7 นั่นเองค่ะของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะวัดเป็นชินโดเนาะซึ่งในข้อนี้คือชินโดนานะนั่นเองระดับ 7 นะคะก็อันนี้ก็แปลตรงตัวนะคะซึโยสะแปลว่าความแรงนั่นเองส่วนอีกข้อนึงค่ะที่เราจะเจอในการสัมภาษณ์งานแน่นอนนะคะเขาก็จะถามว่าอานาตะโนะซึโยมิวะนันเดสกะ อานาตะโนะซึโยมิวะนันเดสกะจุดแข็งของคุณคืออะไร อันเนี้ยมันจะแปลเป็นแบบว่าความหมายอื่นละอันนี้คือแบบว่าจุดแข็งไม่สามารถนับได้เนาะถ้าเกิดคำว่าจุดอ่อนล่ะคะมาดูอีกหน้านึงค่ะก็จะเป็นคู่ของคำศัพท์จากคำว่าโยไวนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นโยวาสะหรือว่าโยวามิก็ได้โยวาสะก็คือความอ่อนโยวามิคือจุดอ่อนนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะチアリーダーとして体の弱さが大切ですチアリーダーとして体の弱さが大切ですสำหรับเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยความอ่อนตัวนั้นมันสำคัญคือความอ่อนตัวเนี่ยมันสามารถวัดได้นะวัดได้ไหมได้นะวัดเป็นเซนว่าเราแบบก้มแตะพื้นได้แบบกี่เซนกี่เซนตอนที่เราแบบทดสอบสมรรถภาพที่โรงเรียนใช่ไหม อันนี้วัดได้แต่ถ้าเกิดอีกอันนึงค่ะ相手に自分の弱みを知られないようにするจะแปลว่าพยายามไม่ให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้จุดอ่อนของตัวเองนี่อันนี้ก็โยวามินะคะแปลว่าจุดอ่อนค่ะนอกจากนี้มันก็ยังมีคำอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะในการแบบว่าเอา adjective เนี่ยมาตัดอิเติมซะหรือว่าตัดอิเติมมิอันนี้ก็ลองไป หาข้อมูลอื่นๆดูนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครมีคำถามเนี่ยก็สามารถเอามาสอบถามเซนเซได้เช่นกันนะคะใต้คลิปนี้ค่ะเซนเซก็จะมาตอบให้นะคะถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของอิจิบังไว้นะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย